สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Wheel Wonder วันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับรถ SUV ขนาดกระทัดรัดที่หลายคนรอคอยกันมานาน นั่นก็คือ Hyundai Kona รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ที่เพิ่งเปิดตัวไปสดๆร้อนๆ ต้องบอกเลยว่ารถรุ่นนี้ได้รับการพัฒนาแบบยกเครื่องใหม่ทั้งภายนอก ภายในรวมถึงสมรรถนะและเทคโนโลยีต่างๆที่ทันสมัยยิ่งขึ้น เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Hyundai Kona สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ที่ทันสมัยและโดดเด่นกว่าเดิม ด้านหน้ารถถูกออกแบบใหม่ให้มีเส้นสายที่เฉียบคมมากขึ้น กระจังหน้าแบบพาราเมตริกดีไซน์ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hyundai ผสานเข้ากับไฟหน้า แอล อี ดี ดีไซน์เรียวยาวและไฟ Daytime Running Light แบบเส้นแนวนอนที่ยาวเต็มฝากระโปรงหน้า ให้ความรู้สึกพรีเมียมและอนาคตมากขึ้น ด้านข้างตัวรถถูกปรับให้มีสัดส่วนที่ลงตัว ล้ออัลลอยขนาดใหญ่ สิบแปดถึงสิบเก้า นิ้วดีไซน์ล้ำสมัยช่วยเพิ่มความสปอร์ต เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้โค้งมนแต่ยังคงความแข็งแรงแบบ SUV อย่างแท้จริงส่วนด้านท้ายมาพร้อมไฟท้าย แอล อี ดี ทรง horizon ที่ทอดยาวทั้งสองฝั่งสะท้อนความเป็นรุ่นใหม่อย่างชัดเจน ภายในห้องโดยสารของ Hyundai Kona สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบมาให้กว้างขวางและล้ำสมัยกว่าเดิม เมื่อก้าวเข้ามาจะพบกับคอนโซลหน้าที่มาพร้อมจอคู่ขนาดใหญ่ หน้าปัดดิจิทัลและจออินโฟเทนเมนต์ขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วเชื่อมต่อกันเป็นแผงเดียวรองรับทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้รองรับสรีระอย่างดี วัสดุภายในเลือกใช้แบบ soft touch และหนังสังเคราะห์คุณภาพสูงเพิ่มความหรูหราในรถ SUV ขนาดกระทัดรัดนี้ ด้านพื้นที่โดยสารเบาะหลังมีการปรับปรุงให้กว้างขึ้น มีพื้นที่วางขามากกว่าเดิมทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายแม้จะเดินทางไกล นอกจากนี้ยังมีระบบปรับอากาศแยกโซน ระบบกรองอากาศเพื่อสุขภาพและไฟ ambient light รอบห้องโดยสารที่สามารถปรับโทนสีได้ตามอารมณ์ ทำให้ภายในรถเต็มไปด้วยบรรยากาศที่หรูหราและทันสมัย ด้านสมรรถนะ Hyundai Kona สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับเครื่องยนต์หลายตัวเลือก ทั้งเบนซินไฮบริดและเวอร์ชันไฟฟ้าเต็มรูปแบบสำหรับรุ่นเบนซินจะมาพร้อมเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ลิตร สี่ สูบกำลังประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าจับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที ให้การขับขี่ที่นุ่มนวลและประหยัดน้ำมัน ส่วนรุ่นเทอร์โบ หนึ่งจุดหก ลิตร สี่ สูบกำลังสูงสุด หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้ามอบความแรงและความสนุกในการขับขี่มากขึ้น ในขณะที่รุ่นไฮบริดใช้เครื่องยนต์เบนซิน หนึ่งจุดหก ลิตรทำงานร่วมกับมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังรวมประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แรงม้าเน้นความประหยัดและเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และสำหรับใครที่ชื่นชอบรถไฟฟ้า รุ่น Kona Electric สองพันยี่สิบหก ก็มาพร้อมกับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่กว่าเดิม สามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดกว่า สี่ร้อยแปดสิบ กิโลเมตร ต่อการชาร์จ หนึ่ง ครั้ง และรองรับระบบชาร์จเร็วที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ในเวลาเพียงประมาณ สี่สิบ นาทีเท่านั้น ระบบความปลอดภัยก็ถือว่าเป็นจุดเด่นของ Kona สองพันยี่สิบหก เพราะมาพร้อมกับเทคโนโลยี Hyundai SmartSense ที่จัดเต็มทั้งระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน Lane Keeping Assist ระบบเตือนมุมอับสายตา Blind Spot Monitoring ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ Forward Collision Avoidance Assist และระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่ทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันง่ายและปลอดภัยยิ่งขึ้น สำหรับราคาจำหน่าย Hyundai Kona สองพันยี่สิบหก จะแตกต่างกันตามรุ่นย่อยและขุมพลัง โดยราคาที่เปิดตัวในตลาดโลกเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ สองหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือคิดเป็นเงินไทยราวๆ เก้าแสน กว่าบาทไปจนถึงรุ่นท็อปไฟฟ้าที่ราคาสูงกว่า สามหมื่นห้าพัน ดอลลาร์ หรือประมาณ หนึ่งจุดสอง ล้านบาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าเมื่อเทียบกับฟีเจอร์และเทคโนโลยีที่ให้มา สรุปแล้ว Hyundai Kona สองพันยี่สิบหก คือ SUV ขนาดกระทัดรัดที่ถูกยกระดับให้หรูหรา ล้ำสมัยและตอบโจทย์การใช้งานรอบด้านไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ที่โดดเด่นภายในกว้างขวางสมรรถนะให้เลือกหลายแบบทั้งแรง ประหยัดและรักโลกรวมถึงเทคโนโลยีความปลอดภัยที่จัดเต็ม หากใครกำลังมองหารถ SUV ที่คุ้มค่าและมีความแตกต่าง Hyundai Kona สองพันยี่สิบหก ถือเป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม นี่ก็คือรีวิวแบบเต็มๆของ Hyundai Kona รุ่นปี สองพันยี่สิบหก จาก Wheel Wonder แล้วเพื่อนๆมีความคิดเห็นอย่างไรกับรถรุ่นนี้บ้าง คอมเมนต์บอกกันได้เลยและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆที่เราจะนำมาให้ชมกันในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ